สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงพากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปกินไก่บุฟเฟ่ที่แม่โจ้กันค่ะ เข้าไปในร้านนะคะ เขาก็จะมี QR code ให้สแกนเนาะแล้วเราก็สั่งของกันมาเซตแรกเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกไก่นะคะ แล้วก็สลัดค่ะ แล้วก็มีข้าวหน้าไก่ ข้าวหน้าไก่นี่อร่อยมากค่ะทุกคน แล้วก็เราสั่งเพิ่มเป็นพวกเบอร์เกอร์ แล้วก็มีกิมจิอะไรนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นโค้กแล้วก็ผลไม้ โค้กนี่ถังใหญ่มาก 30 บาท แต่ถ้าไม่กินโค้กถังสามารถกินเป็นน้ำเปล่าหรือว่าน้ำอัดลมกระป๋องก็ได้นะคะ พอเซตแรกหมดเราก็สั่งมาเพิ่มอีกนะคะ ถ้าใครไปร้านนี้เนี่ยแนะนำให้สั่งไก่ทอดซอสน้ำปลาไก่ชีสแล้วก็ข้าวหน้าไก่นะคะ ข้าวหน้าไก่อร่อยมาก ร้านนี้เขามีไอศกรีมให้ด้วยนะคะ อยู่ในราคาบุฟเฟ่ต์แล้วไม่ได้บวกเพิ่มเหมือนค่าน้ำนะคะ ร้านนี้นะคะวีลแชร์สามารถไปได้ค่ะ เพราะว่าพื้นที่โซนหน้าร้านเนี่ยเขาไม่มีทางต่างระดับนะคะวีลแชร์สามารถเข้าได้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ